วันนี้จะมาใส่รอบกันครับ เป็นรอบไปเนี่ย รอบจากขวดเป๊ปซี่เนาะผมทำแล้วตัดตูดแล้วทำงามัน ทำงาแล้วก็เดี๋ยวจะใส่ ใส่ตรงนี้แหละเนี่ย ที่เกี่ยวข้าววันนั้น เราก็จะเอา เอาปลาหมอ เอาปลาหมอเอาปลาหมอเข้าไปล่อข้างในนี่ สองสามตัวเนาะ เป็นมั่งตายมั่งนะ ต้องเอาตัวเป็นๆนะมันถึงจะดิ้น ตัวเป็นๆมันถึงจะดิ้นดี ครับ แล้วสามสี่ตัว แล้วเตรียมที่ มันน่าจะมีกบไหม ใช้มือควัดเลยมือควัด น่าจะมีกบไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ารู้กัน โกวัวเขามันเล่นเลย สาดน้ำเข้าหน่อย เพื่อให้ มันมีเสียงเนาะ วางเงี้ย ปลาหมอก็จะดิ้นอยู่ข้างในแหละ พอดิ้นกบมันได้ยินเสียงมันก็จะมานะ ใส่ง่ายๆครับ ง่ายๆพรุ่งพรุ่งนี้เดี๋ยวจะดูว่ามันจะถูกไหม ถ้าถูก แต่ผมเคยใส่ก็ไม่เคยพลาดนะ มันจะเป็นคือง่ายนะแต่ว่าเป็นง่ายกบ กบมันก็จะรู้ ว่ามีเสียง ก็จะปิดไว้อย่างนี้นะครับ อืมปิดไว้ กลางคืนถ้า ปลามันดิ้นมันก็จะ โอเคนะครับ ปลาดิ้นเดี๋ยวกบมันก็จะมาเข้า อีกหลังหนึ่งครับ อันนี้เป็นหลังใหญ่หน่อย อันนี้หลังใหญ่หน่อย กลัวแต่วัวเขาแหละมาเหยียบ ใส่ใกล้ๆถนนนี่แหละ ถ้ามีกบมันก็ไม่พลาดหรอก ถ้ามีกบไม่พลาดหรอก นี่เลยตรงนี้เลย จะเอาตรงนี้เลย เนาะ ตรงไหนมีกบ ตรงนี้ ก็ทำเหมือนกันนะครับ ใส่รอบครับ เดี๋ยวเวลานี้มันก็จะอันนี้ ทำพอรอบวางได้เนาะ ง่ายๆไม่ต้องซีเรียส หากินแบบง่ายๆไม่ต้องซีเรียส ขอให้มีรูเข้า กบมันเข้าหมดแหละ ทีนี้เราก็ล่อปลา ปุ๊บ ใส่ปลาเข้าไป สามสี่ตัว พอแล้ว เหลือไว้อีกสองหลัง ปึ๊บ ใส่น้ำเข้าไปหน่อย ปลาหมอมันก็จะดิ้นเนาะ เนี่ย ปลาหมอมันก็จะดิ้นเนาะแล้วก็ ทำง่ายๆครับใส่ง่ายๆอย่าไปซีเรียส ใช้มือเล่นกับไอ้นี่เลยผมเลย ง่ายๆทีนี้ก็ปิด พรุ่งนี้เช้าจะถูกไหมคอยดูเถอะ โอเคครับ เช้าค่อยมาลุ้นกันเนาะ